เขาเด็กหนุ่มจีนคนนี้รอคอย 22 ปี เพื่อวันนี้วันที่เขาจะแก้แค้นให้แม่ ตอนเขาอายุ 13 เขาเห็นกับตาว่าแม่ของเขา ถูกเพื่อนบ้านตีด้วยไม้จนล้มลง เลือดไหลนองพื้น หยุดหายใจทันที ฆาตกรตัวจริงไม่ต้องติดคุก เงินชดเชยแค่ 1,500 บาท ชีวิตหนึ่งชีวิต ในคำพิพากษา มีค่าแค่ 1,500 22 ปีต่อมาในคืนวันตรุษจีน เขาถือมีดที่ลับคมมานับครั้งไม่ถ้วน บุกเข้าไปในบ้านของศัตรู แทง3 ครั้งต่อคน จัดการ3ชีวิตในคราวเดียว แล้วเดินเข้าสถานีตำรวจ พูดด้วยน้ำเสียงสงบ ฉันไม่เสียใจ บางคนเรียกเขาว่าลูกผู้ชายตัวจริง บางคนด่าเขาว่าเป็นปีศาจ แต่ในใจเขา นี่คือความยุติธรรมที่มาช้า 22 ปี สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน วันนี้เราจะพูดถึงคดีที่ทำให้ใจเต้นแรง อย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอสุดระทึกทุกตอน ไม่พูดมาก มาเริ่มเข้าสู่คดีของวันนี้กันเลย ปี 1983 ที่เมืองหานจงมณฑลสานซีประเทศจีน จางโคโค่เกิดในครอบครัวชาวนาธรรมดา พ่อของเขาคือจางฝูหรูชาวนาแสนซื่อ ใช้ชีวิตอยู่กับผืนดิน แม่ของเขาคือหวังซิ่วผิงขยันและเก่ง ดูแลงานบ้านทุกวัน ในบ้านยังมีพี่สาวชื่อจางลี่หัว ถึงครอบครัวจะไม่ร่ำรวย แต่สี่ชีวิตก็อยู่อย่างเรียบง่ายและมั่นคง ทุกเช้า พ่อแบกของไปทำงานในท้องนา แม่จุดไฟทำอาหารที่เตา จางโคโค่กับพี่สาววิ่งเล่นในลานบ้าน ชีวิตเรียบง่าย แต่ครอบครัวรู้สึกพอใจ ตอนนั้นพวกเขาคงไม่คิด ว่าความสงบนี้จะพังทลายลงในไม่ช้า บ้านของจางโคโค่ห่างจากบ้านตระกูลหวังไม่ถึง10 เมตร ตระกูลหวังมีพ่อแม่คือหวังจื้อซินและภรรยา มีลูกชาย3 คน คนโตชื่อหวังเซี่ยวจวิน คนที่สองหวังฝูดวิน คนเล็กหวังเจิ้งจวิน แรกเริ่มสองครอบครัวยังเข้ากันได้ เทศกาลก็ทักทายกันบ้าง หมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ เจอกันทุกวัน ปกติแล้วเพื่อนบ้านควรช่วยเหลือกัน แต่ความขัดแย้งเรื่องธุรกิจทำให้ความสัมพันธ์ที่ดูดีจบลง เรื่องมันเริ่มจาก ในหมู่บ้านมีโรงสีข้าว ตอนนั้นถือเป็นงานที่ทำเงิน จางฝูหรูและหวังจื้อซิน ต่างอยากได้สัญญาโรงสีนี้ แรกเริ่มตกลงกันว่าจะผลัดกันทำ ปีนี้บ้านในปีหน้าบ้านฉัน แต่ไม่นานหวังจื้อซินกลับคำ บอกว่างานนี้ต้องเป็นของบ้านเขาเท่านั้น ครอบครัวจางจะยอมได้ยังไง ในชนบท ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆคือเส้นเลือดของชีวิต เมื่อถึงเรื่องเงิน ญาติพี่น้องยังพลิกหน้า นับประสาอะไรกับเพื่อนบ้าน หวังซิ่วผิงแม่ของจางโคโค่โกรธมาก เธอรู้สึกว่าตระกูลหวังอาศัยคนเยอะข่ม ไม่เห็นครอบครัวเธออยู่ในสายตา ความรู้สึกถูกกดขี่ทำให้เธอเก็บความแค้นไว้ในใจ ตั้งแต่วันนั้นสองครอบครัวขาดกัน จากที่เคยทักทายกัน กลายเป็นมองหน้าก็รำคาญ ความขัดแย้งเล็กๆเกิดขึ้นไม่หยุด จากเรื่องเขตที่ดิน ถึงไก่เป็ดที่วิ่งเข้าบ้านกัน แม้แต่เรื่องเล็กน้อย ก็ทะเลาะกันจนได้ คนในหมู่บ้านห้ามกี่ครั้ง ก็ไม่มีใครยอมถอย ตอนนั้นจางโคโค่ยังเป็นแค่เด็ก 13 เขามักซ่อนตัวที่มุมลานบ้าน มองพ่อแม่ทะเลาะกับตระกูลหวังจนหน้าแดง ถึงไม่เข้าใจความแค้นของผู้ใหญ่ แต่เขารู้สึกได้ถึงความตึงเครียดในอากาศ เขาไม่เคยคิดว่าการทะเลาะเหล่านี้ จะกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนทั้งชีวิต วันที่ 27 สิงหาคม 1996 วันนั้นเปลี่ยนชีวิตของจางโคโค่ไปตลอดกาล วันนั้นอากาศร้อนอบอ้าว เหมือนมีผ้าชุบน้ำคลุมอยู่ หายใจลำบาก หวังซิ่วผิงพาจางโคโค่และพี่สาวจางลี่หัว กลับจากทำงานในนา ทั้งสามคนเหงื่อโชก เท้าเปื้อนโคลน เดินบนถนนดินแคบๆในหมู่บ้าน เมื่อถึงหน้าบ้าน พวกเขาเห็น หวังฝูดวินยืนอยู่ข้างถนน พิงกำแพงบ้านตัวเอง คาบหญ้าในปาก จ้องพวกเขาด้วยสายตาเย็นชา สายตานั้นเหมือนรอคอยหาเรื่อง สายตาของหวังซิ่วผิงและหวังฝูดวินปะทะกันในอากาศ ก็ลิ้นดินปืนลอยมา ทั้งคู่เริ่มด่าทอกัน เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ คำพูดยิ่งรุนแรง ตามคำให้การของหวังฝูดวิน หวังซิ่วผิงเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ถึงขั้นถ่มน้ำลายใส่หน้าเขา เขาควบคุมตัวเองไม่อยู่ ตบหน้าหวังซิ่วผิงไปหนึ่งฉาด แต่ในความทรงจำของจางลี่หัว เรื่องราวไม่ใช่แบบนั้น เธอบอกว่าหวังฝูดวินเป็นฝ่ายปากเสียก่อน ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ผู้ชายคนหนึ่ง ด่าแม่ต่อหน้าเด็กๆ คำหยามนั้น หวังซิ่วผิงจะทนได้ยังไง การทะเลาะยิ่งรุนแรง หวังฝูดวินพุ่งเข้าไป จิกผมหวังซิ่วผิงเขย่าหัวเธอแรงๆ หวังซิ่วผิงเจ็บ คว้าไม้บรรทัดเหล็กที่ใช้ตัดผ้า ตีไปที่หวังเจิ้งจวินที่อยู่ข้างๆ หวังเจิ้งจวินร้องออกมา เจ็บจนหน้าบูด เขาหยิบไม้ทาข้างๆ ฟาดไปที่ท้ายทอยของหวังซิ่วผิง เสียงไม้กระทบดังก้องในลานว่าง หวังซิ่วผิงเหมือนถูกดูดพลัง ล้มลงทันที ท้ายทอยกระแทกพื้น เลือดไหลออกจากศีรษะ ไหลตามเส้นผม ย้อมดินเหลืองให้แดงฉาน จางโค่โค่วัย13ยืนอยู่ข้างๆ เขาตัวแข็งทื่อ เหมือนถูกซัฟ มองแม่ล้มลงในกองเลือด สมองว่างเปล่า ได้ยินแค่เสียงหัวใจเต้นและเสียงหึ่งในหู เขาวิ่งเข้าไป คุกเข่าข้างแม่ ก็อดเธอแน่น แต่สัมผัสได้ถึงความชื้นร้อนใต้แขน เลือดพุ่งออกจากปากแม่ ไหลลงคางหยดลงบนเสื้อเขา เสียงในลำคอเหมือนพยายามหายใจ จางโคโค่ตะโกนสุดเสียง จนเจ็บคอ แต่แม่ในอ้อมแขน สายตาค่อยๆเลือนลาง วินาทีนั้น โลกของจางโคโค่พังทลาย เขากอดแม่แน่น กลัวใครจะแย่งเธอไป แต่ร่างในอ้อมกอด เย็นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนน้ำแข็งซึมเข้าสู่กระดูก คืนนั้น หวังซิ่วผิงเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บ ช่วยไม่ทัน จางโคโค่วัย 13 เห็นแม่ของเขา จากคนที่ยิ้มได้พูดได้ กลายเป็นศพเย็นเยียบ เขายืนข้างศพแม่ สายตาไม่กระพริบ น้ำตาไม่ไหลสักหยด แต่ดวงตาคู่นั้น เย็นชาและว่างเปล่า กำปั้นบีบแน่นจนมีเสียง เมล็ดพันธุ์แห่งความแค้น ฝังลึกในใจเขาตั้งแต่วินาทีนั้น ภาพนั้นก็กลายเป็นฝันร้ายตลอดชีวิต ทุกคืนเมื่อหลับตา ภาพแม่ล้มในกองเลือด เหมือนมีดคมกรีดใจเขา คดีเกิดขึ้น ครอบครัวจางแจ้งตำรวจทันที ไม่นาน หวังฝูดวินหวังเจิ้งจวินและพ่อหวังจื้อซิน ถูกนำตัวไปสอบสวน แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คืนนั้น หวังฝูดวินและหวังจื้อซินถูกปล่อยตัว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจตอบคำถามครอบครัวจาง ด้วยน้ำเสียงเย็นชา คนตีคือหวังเจิ้งจวิน ไม่เกี่ยวกับพี่ชายและพ่อ คำพูดนี้ ครอบครัวจางรับไม่ได้ พวกเขาเชื่อว่า คนที่ใช้ไม้ตีหวังซิ่วผิงตาย คือหวังฝูดวิน ไม่ใช่คนอื่น จางลี่หัวพี่สาวของจางโคโค่ยืนยันในศาลว่าเธอเห็นกับตา หวังฝูดวินวิ่งมาจากด้านหลัง ยกไม้ฟาดท้ายทอยแม่ แรงนั้น เธอไม่มีวันลืม แต่ไม่รู้ทำไม ในสำนวนของตำรวจ ชื่อฆาตกรมีแค่หวังเจิ้งจวิน สิ่งที่ทำให้ครอบครัวจางเจ็บปวดยิ่งกว่า หวังเซี่ยวจวินพี่ชายคนโตของตระกูลหวังทำงานในหน่วยงานท้องถิ่น พวกเขาสงสัยว่า ตระกูลหวังใช้เส้นสายกดดัน หรือหาคนทำพยานเท็จ โยนความผิดทั้งหมด ให้หวังเจิ้งจวินที่อายุแค่ 17 คดีตัดสินเร็วมาก ศาลพิพากษาว่า หวังเจิ้งจวินมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา แต่เพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ ถูกจำคุกแค่ 7 ปี คำตัดสินนี้ ในสายตาครอบครัวจาง เหมือนการเหยียบย่ำผู้ตายซ้ำ ครอบครัวจางเรียกร้อง เงินชดเชย 250,000 หยวน แต่ศาลอ้างว่า ตระกูลหวังมีปัญหาทางการเงิน ให้ชดเชยแค่ 9,639 บาท และที่แย่กว่านั้น เงินชดเชยที่ได้จริง มีแค่ 1,500 บาท เงินส่วนที่เหลือ เหมือนระเหยไป ไม่มีใครอธิบายได้ 1,500 บาท ชีวิตหนึ่งชีวิต ในคำพิพากษามีค่าแค่ 1,500 ครอบครัวจางรู้สึก นี่ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่ แต่เป็นการเหยียบย่ำความยุติธรรม พวกเขาต้องการสิ่งเรียบง่าย ให้ค่าตกชดใช้ด้วยชีวิต แต่ได้แค่ 7 ปี พวกเขาต้องการเงินชดเชยที่สมเหตุสมผล แต่ได้ไม่ถึงหมื่น 1,500 บาทนั้น ไม่พอแม้แต่จัดงานศพ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการทำสุสานสำหรับจางโคโค่1,500 บาท เหมือนค้อนหนัก ทุบลงกลางใจ เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่บดขยี้เขา ครอบครัวจางอยากอุทธรณ์แต่ไม่นานก็ยอมแพ้ เพราะรู้ดี หวังเซี่ยวจวินมีเส้นสายในท้องถิ่น รู้จักคนมาก มีอิทธิพล ส่วนพวกเขาเป็นแค่ครอบครัวชาวนาธรรมดา ไม่มีเงินไม่มีอำนาจ การพลิกคดี เหมือนฝันลมลมแล้งแล้งสมัยนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีช่องทางให้ร้องทุกข์ ต่อให้เจ็บปวดแค่ไหน ก็ต้องกลืนลงคอ เหมือนกลืนทราย โศกนาฏกรรมนี้ ทิ้งรอยแผลในใจจางโคโค่ที่ไม่มีวันลบเลือน เขาเห็นแม่ล้มในกองเลือด แต่ต้องมองฆาตกรลอยนวลคำตัดสินเบาเกินไป เงินชดเชยน้อยนิด ตั้งแต่วันนั้น เด็กหนุ่ม 13 เหมือนโตขึ้นทันที เขาเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดกับใคร สายตาเย็นชาจนคนหวาด เพื่อนวัยเดียวกันยังทะเลาะเรื่องเกม แต่ในใจเขามีเพียงสิ่งเดียว เขาเข้าใจ กฎหมาย ไม่มีทางให้ความยุติธรรมแก่แม่ ในวันคืนอันยาวนาน ความคิดสุดโต่ง เริ่มหยั่งรากในใจ นั่นคือ สักวันเขาจะแก้แค้นด้วยตัวเอง ให้ตระกูลหวังชดใช้ แต่ตอนนั้นเขายังเด็ก ร่างกายผอมบาง ยกข้าวสารยังลำบากอาย่าว่าแต่แก้แค้น แค่ปกป้องตัวเองยังยาก หลังแม่จากไป เสาหลักของบ้านล้ม ชีวิตเหมือนหลังคาถล่ม ครอบครัวหายใจไม่ออก พ่อคนเดียวรับภาระหนักไม่ไหว บ้านยิ่งยากจน กินข้าวอิ่มยังเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย จบมัธยมต้น จางโคโค่ลาออกจากโรงเรียน สะพายกระเป๋าเก่าๆ ออกจากหมู่บ้าน ไปทำงานต่างถิ่น เขายกอิฐที่ไซต์ก่อสร้าง ขันน็อตในโรงงานเล็กๆ หน้าร้อนตากแดดจนไหม้ หน้าหนาวลมหนาวบาดมือ งานสกปรกเหนื่อยแค่ไหนก็ทำ แต่ชีวิตไม่เคยเห็นใจความพยายามของเขา ตีหัวเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ปี 2001 จางโคโค่วัย 18 สมัครเป็นทหาร คนอื่นเพื่ออนาคต เขาเพื่อแก้แค้น เขาบอกเพื่อนเงียบๆ ว่าเขาจะฝึกฝนตัวเอง เพื่อวันหนึ่งกลับมาแก้แค้นให้แม่ เพื่อนได้ยินก็แค่โบกมือ คิดว่าเป็นคำพูดโกรธชั่ววูบ ไม่กี่ปีต่อมา เขาถอนตัวจากกองทัพ ไม่ได้งานที่หวัง ต้องทำงานเร่ร่อนต่อ ด้วยการศึกษาน้อยและไร้ประสบการณ์ เขาตกหลุมพรางแชร์ลูกโซ่2 ครั้ง เงินที่เก็บมาด้วยความยากลำบาก ถูกโกงจนหมด ตัวเองถูกตีจนบาดเจ็บ ช่วงนั้น เขารู้สึกเหมือนตกลงไปในบ่อมืด ต่อมา เขากัดฟันไปทำงานที่อเมริกาใต้ ไกลจากบ้านไกลจากภาษาคุ้นเคย ในดินแดนแปลกหน้า เขาทำงานทั้งวันทั้งคืน เหงื่อไหลท่ามกลางแดดร้อน คืนเงียบเหงานอนบนเตียงเรียบง่าย นับเงินเท่านั้น ที่ทำให้รู้สึกมั่นคง หลายปีผ่านไป เขาสะสมเงินได้ก้อนหนึ่ง กลับบ้านเกิด สร้างบ้าน2ชั้นให้ครอบครัว รอยย่นบนหน้าพ่อคลายลง คนในหมู่บ้านมองเขาด้วยความอิจฉา ตอนนั้น เขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง อ่อนโยนใจดี พูดจาเบาๆ ทั้งคู่สนิทกันเร็ว ถึงขั้นคุยเรื่องแต่งงาน มีวินาทีหนึ่ง จางโคโค่คิดจะวางความแค้น แต่งงานมีลูก ใช้ชีวิตเรียบง่ายอบอุ่น แต่ยามค่ำคืน ภาพวันนั้นเหมือนมีดแหลมตัดฝัน ภาพแม่นอนจมกองเลือด เสียงเลือดในลำคอ แววตาที่ค่อยๆดับลง เหมือนตะปู ปักแน่นในใจเขา ไม่อาจดึงออก ความแค้นนั้น เหมือนไฟที่ไม่มีวันดับ เมื่อลุกโชน เผาเขาจนหลับไม่ลง เขาเข้าใจ ว่าเขาจะไม่มีวันหลุดพ้นเงามืดของวันนั้น สุดท้าย เขาตัดใจ บอกเลิกแฟน ท่ามกลางสายตางุนงงของทุกคน เขากลับบ้านเกิด ตั้งแต่วินาทีนั้น เขาไม่ใช่คนงานเร่ร่อนอีกต่อไป แต่เป็นคนที่วางแผนแก้แค้นทีละก้าว จากปี 1996 ที่แม่จากไปถึงปี 2018 22 ปีผ่านไป จางโคโค่เหมือนหมาป่าเดียวดาย รอคอยโอกาสเงียบๆ สามพี่น้องตระกูลหวังไม่อยู่ในหมู่บ้านแล้ว หวังเซี่ยวจวินซื้อบ้านในเมือง หวังฝูดวินทำธุรกิจ หวังเจิ้งจวินออกจากคุกก็ไม่ค่อยกลับมา มีเพียงพ่อแม่หวังที่ยังอยู่บ้านเก่า จางโคโค่รออย่างอดทน ทุกวันยืนบนชั้นสองบ้านตัวเอง จ้องบ้านตระกูลหวัง มือกำมีดคมที่ลับมานาน วันตรุษจีนปี 2018 โอกาสมาถึง หมู่บ้านประดับโคมไฟ ทุกบ้านเตรียมฉลอง สามพี่น้องตระกูลหวังกลับมาไหว้บรรพบุรุษ จางโคโค่ยืนบนชั้นสอง เห็นหวังเซี่ยวจวินและหวังเจิ้งจวินถือของไหว้ไปสุสาน หัวใจเขาเต้นเร็ว รู้ว่าเวลาของการแก้แค้นมาถึง เขาหยิบมีดจากลิ้นชัก ใบมีดสะท้อนแสงเย็น เขาสวมหน้ากากและหมวก ตามไปเงียบๆ หวังเซี่ยวจวินและหวังเจิ้งจวินเพิ่งกลับจากสุสาน เดินบนถนนในหมู่บ้าน จางโคโค่พุ่งออกจากด้านหลัง ไม่พูดสักคำ แทงคอหวังเจิ้งจวิน3 ครั้ง หวังเจิ้งจวินกุมคอ เลือดพุ่งเหมือนน้ำพุ ล้มลงตายทันที หวังเซี่ยวจวินตกใจจนตัวสั่น ยังไม่ทันตั้งตัว มีดของจางโคโค่แทงเข้าท้องเขา ไม่กี่วินาที หวังเซี่ยวจวินล้มจมกองเลือด แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฆ่าสองพี่น้องแล้ว จางโคโค่ยังไม่หายแค้น เขาบุกเข้าบ้านตระกูลหวัง เจอหวังจื้อซินนั่งสูบบุหรี่ หวังจื้อซินยังไม่ทันพูด จางโคโค่แทงเข้าหน้าอก3 ครั้ง หวังจื้อซินตายคาที่ คนเดียวที่รอด คือหวังฝูดวิน วันนั้นเขาไปบ้านแฟน ไม่อยู่ในหมู่บ้าน ภายหลังหวังฝูดวินเล่า เขายังกลัวจนไม่กล้ากลับหมู่บ้าน หลังฆ่าคน จางโคโค่หนีออกจากที่เกิดเหตุ เดินไร้จุดหมายบนถนนชนบท ภาพแม่ถูกฆ่าผุดขึ้นในหัว2 วันต่อมา เขาเดินเข้าสถานีตำรวจมอบตัว ตำรวจถามว่าทำไมหนี เขาบอกอยากดูพลุวันตรุษจีนครั้งสุดท้าย ตั้งแต่เด็กเขาชอบความสวยงามของพลุ มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุข นี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต เขาไม่อยากพลาด ตอนมอบตัว เขาพูดอย่างสงบ เขาไม่เสียใจ การแก้แค้นให้แม่คือเหตุผลเดียวที่เขามีชีวิต เดือนมกราคม 2019 จางโคโค่ถูกฟ้องข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา อัยการมองว่าแรงจูงใจของเขาไม่ใช่แค่แก้แค้นให้แม่ แต่เป็นความไม่พอใจต่อชีวิตและสังคม เขาเลือกวิธีสุดโต่งเพื่อระบาย ต้องลงโทษประหารชีวิต ในศาล จางโคโค่อารมณ์ร้อน ฉันไม่ใช่บ้า ฉันฆ่าพวกเขาเพื่อแม่ คนไม่พอใจสังคมมีเยอะ ทุกคนจะไปฆ่าคนเหรอ ฉันมีเหตุผลของฉัน ทนายของเขาอ้างว่า จางโคโค่มีอาการป่วยจากเหตุการณ์แม่ถูกฆ่า ตระกูลหวัง3คนมีความผิดในคดีเมื่อปี 1996 ควรผ่อนผันโทษ แต่ศาลตัดสินว่า จางโคโค่ฆ่า3คน โหดเหี้ยมและร้ายแรง ไม่มีเหตุให้ลดโทษ วันที่ 17 กรกฎาคม 2019 จางโคโค่ถูกประหารชีวิต ถูกปลดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต เมื่อผลตัดสินออก จางลี่หัวพี่สาวของเขา ร้องไห้จนตาแดง เธอบอกว่าไม่เคยอยากให้แก้แค้น เธอรู้ว่าการแก้แค้นไม่มีทางจบดี ถ้าปล่อยวาง เขาอาจมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ตอนนี้ทุกอย่างสายเกินไป ครอบครัวจางเหลือแค่เธอกับพ่อ โศกนาฏกรรมของสองครอบครัวทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่จมในความมืดมน คดีนี้ดูเหมือนจะจบลง แต่การถกเถียงไม่เคยหยุด บางคนบอกว่าจางโคโค่แก้แค้นให้แม่ อดทน 22 ปี เพื่อความยุติธรรมให้แม่ เขาเป็นลูกผู้ชายที่รักแม่ แต่บางคนบอกว่าไม่ว่าความจริงเมื่อปี 1996 จะเป็นยังไง การฆ่า3คนของจางโคโค่คือการท้าทายกฎหมาย ต้องลงโทษหนัก ไม่งั้นสังคมจะอยู่ได้ยังไง ถ้าทุกคนแก้แค้นส่วนตัว สังคมจะวุ่นวายขนาดไหน ย้อนดูคดีปี 1996 ครอบครัวจางยืนยันว่า หวังฝูดวินคือฆาตกตัวจริง พวกเขาสงสัยว่าตระกูลหวังใช้เส้นสาย โยนความผิดให้หวังเจิ้งจวินที่ยังเด็ก เด็ก 17 ฆ่าคนถูกจำคุกแค่ 7 ปี หลายคนมองว่าเบาเกินไป ยิ่งเงินชดเชย 1,500 บาท ชีวิตหนึ่งมีค่าแค่นั้น ครอบครัวจางจะยอมรับได้ยังไง ถ้าคำตัดสินเมื่อปีนั้นยุติธรรมกว่านี้ เงินชดเชยสมเหตุสมผล จางโคโค่จะเดินสู่ทางนี้หรือ อีกหนึ่งรายละเอียดที่ทำให้ใจสั่น ตอนตรวจศพเมื่อปีนั้นทำกันต่อหน้าคนในหมู่บ้าน หมอผ่าศีรษะหวังซิ่วผิง เลื่อยกระโหลก ใช้เวลากว่า1 ชั่วโมง คนดูเต็มไปหมด บางคนทนไม่ได้เดินหนี แต่จางโคโค่วัย 13 ยืนนิ่งข้างศพแม่ จ้องมองไม่วางตา ในสายตาเขาไม่มีน้ำตา มีเพียงความแค้นลึก ฉากนั้นทิ้งรอยแผลในใจเขาลึกแค่ไหน ไม่มีใครจินตนาการได้ การแก้แค้นของจางโคโค่ คือความรักต่อแม่ หรือความไม่พอใจต่อสังคม บางทีอาจทั้งสองอย่าง เขาเคยพยายามวางความแค้น ใช้ชีวิตดีๆ แต่ภาพแม่ในกองเลือด เหมือนฝันร้ายที่ตามหลอก ทำให้เขาไม่อาจปล่อยวาง เขาเลือกวิธีสุดโต่ง ใช้เลือดล้างเลือด ใช้ชีวิตแลกชีวิต แต่นี่ทำให้แม่สงบได้จริงหรือ ทำให้ตัวเองหลุดพ้นได้จริงหรือ คดีนี้เล่ามาถึงตรงนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าการวิเคราะห์น่าสนใจ กดไลค์ให้วิดีโอ กดติดตามช่อง เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน และมาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า